สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องจริงเกี่ยวกับประวัติถ้ำลั่นทม มีอยู่จริงๆนะคะ ถ้าพร้อมแล้วกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ ถ้ำลั่นทมนั้นใครที่ได้ยินชื่อ ก็ต้องขนหัวลุกไปตามๆกันค่ะ โดยยืนยันว่ามีอยู่จริง อ้างอิงจากหลักฐานของพระท่ากระดานแห่งวัดท่ากระดาน โดยรุ่นพระเก่าแก่ที่สุด คือกรุถ้ำลั่นทม ซึ่งวัดท่ากระดานอยู่ใกล้เคียงกับบริเวณถ้ำลั่นทมนั่นเองค่ะ อาจารย์โกร่งศรีสวัสดิ์ท่านเล่าให้ฟังว่า พระท่ากระดานเหตุที่ชื่อรุ่นนี้ชื่อกรุถ้ำลั่นทมนั้น แต่เดิมเคยมีฤาษีตาไฟ ซึ่งอยู่ในถ้ำลั่นทม ปลุกเสกเครื่องรางของขลังชนิดนี้ เพื่อให้ไปสู้รบกับข้าศึก ที่เรียกถ้ำลั่นทมนั้น เพราะว่ามีต้นลั่นทมอยู่หน้าถ้ำหนึ่งต้น ภายหลังจากการทำเขื่อน ถ้ำลั่นทมนั้นได้จมลึกถึง 15 เมตร และนับจากพื้นดินด้านล่างกับปากถ้ำสูงถึง 45 เมตร ในอดีตสถานที่แห่งนี้เคยเป็นด่านหน้าในการรบทำศึกพม่า พระท่ากระดานจึงเป็นที่กล่าวขานว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ และมีพุทธคุณในด้านคงกระพันฟันแทงไม่เข้า ซึ่งในปัจจุบันยังถือเป็นพระที่ดังและเก่าแก่มากค่ะ จากคลิปรายการเรื่องจริงผ่านจอตอนถ้ำลั่นทมจะสรุปได้ว่าค้นพบถ้ำและถ้ำก็มีอยู่จริงค่ะ แต่มีความลึกมาก สำรวจไปได้แค่ 30 เมตรเท่านั้น เมื่อสำรวจไปจึงพบว่ามีโถงแยกอีก2โถง จึงนับได้ว่าสถานที่แห่งนี้นั้นมีความลี้ลับตั้งแต่สมัยประวัติศาสตร์จนมาเป็นผืนป่า พื้นที่บ้านเรือน และกลายมาเป็นเขื่อนศรีนครินทร์ในที่สุดค่ะ ถ้ำลั่นทมนั้นอยู่ใต้แนวเขาในภูเขาลูกใดลูกหนึ่งในเขื่อนศรีนครินทร์ และจุดนี้เองเป็นจุดที่มีผู้จมน้ำเสียชีวิตมากที่สุด เมื่อถึงช่วงเทศกาลทีไร มีคนจำนวนมากมาเที่ยว ที่จอดแพก็มักจะเต็มค่ะ แพที่เหลือเนี่ยมักจะถูกลากมาตรงจุดนี้ มีคนเจอทั้งเด็กวิ่งรอบแพ ผีคนแก่ ผีที่อยู่ในน้ำ เขื่อนศรีนครินทร์ถือได้ว่าเป็นสถานที่สวยงามและมากมายด้วยเรื่องลี้ลับจริงๆค่ะ สำหรับใครที่อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติม สามารถไปดูคลิปของรายการเรื่องจริงผ่านจอตอนถ้ำลั่นทมนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปด้วยในช่วงหนึ่งของคลิปที่ค้นพบเจอถ้ำลั่นทมค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บริเวณโดยรอบปากถ้ำจะพบเจอกับตอไม้ทั้งเล็กใหญ่กระจายอยู่เต็มไปหมด เมื่อผ่านปากถ้ำเข้ามาด้านในก็จะพบเห็นซากอวนซากตะข่ายดักปลาติดอยู่กับโขดหินจำนวนมาก และเมื่อแสงไฟกระทบกับผนังถ้ำ จะปรากฏให้เห็นภาพหินงอกหินย้อยรูปทรงต่างๆสวยงามทีเดียวครับ เมื่อเราสำรวจลึกเข้าไปประมาณ 40 เมตร เราก็ยังไม่พบกับหลักฐานของตำนานใดๆแต่เรากลับได้เจอโพรงลึกอีก2ช่อง คาดว่าอาจจะมีโถงถ้ำซ่อนอยู่ด้านใน แต่ทีมสำรวจไม่อาจเดินหน้าต่อไปได้เนื่องจากปริมาณอากาศในถังไม่เพียงพอ